ครับหลังจากที่เราจะประกอบเครื่องนะครับ ก็รอเวลาให้เครื่องแห้งก็จะทำการระเบิดท่อนะครับ ท่อมันอุดตันเขม่ามันเยอะนะครับ ก็จะทำการทะลวงนะครับ เพื่อให้มันไม่ย้อนนะครับ เพราะว่ามันจะมีแผ่นกั้นนะ เนี่ยแผ่นกั้นข้างในเห็นไหม ข้างในนะครับ จะมีแผ่นมองไม่เห็น มีแผ่นกั้นอยู่นะครับ แล้วก็มีด้านข้างมันก็จะเป็นรู เราก็จะทะลุโดยการเจาะนะครับ โดยการเจาะ ต่อคนนี้ไปเลย ไขควงนะครับ แล้วก็เจาะไปแล้ว3รูนะครับ เจาะไปแล้ว3รูแล้วก็จะตีตัวนี้ให้มันลงล็อกมัน จับท่อผู้ซอยสร้างนั่งย่อลง นั่งลงไม่ค่อยบังกล้องนั่งอีก เออ ลงมา นั่นละ ต่อครับ โอ้
โอ้
โกนจูเลย
โอ้ โกนจู
มันจะใส่หัวผู้ซอยสร้างได้ <laughs> มักตันวะ เดี๋ยวเสียงลั่นเลยนะครับ ท่อสูตรไม่ต้องผ่าเราทะลวงตัวนี้ทะลวงแล้วมั้ย
ออกแล้วครับ
ออกแล้ว งัดดิ งัดขึ้นไหม โอ้เขาบอก อย่างนี้อีกสาเหตุหนึ่งที่การขับไล่ไอเสียนะครับ ไม่ทันก็ เนี่ยออกมาแล้ว ออกไป
ออกแล้ว
นี่ตัวนี้จะเป็นตัวกั้นนะครับ นะถ้าเก่ามาหน่อยเรา ก็มีผลเรื่องของการคายไอเสียไม่ทัน โอ้เสียงก็จะลั่นวันเครื่องห่อเลยไป ลูกโตลูกใหญ่นะครับ จัดลูกใหญ่ให้เพื่อน วันนี้จัดชุดใหญ่ไป แล้วค่อยไปฟังเสียงกันนะครับนี่ดูลูกสูบตัวโตกันไปเลย นะครับปอกลูกแหวน ตีปลายท่อออกซองสอบแล้ว
ยังอีกแผ่นหนึ่งครับ
สองแผ่นป่ะ
ต่อคือเรียกพอมันอันไหม
อันแห้ง อีกแผ่นหนึ่งต่ำอีกป่ะ
เนี่ยครับ
หอดบ่
หอดครับ
ลองดิ โอ้
โอ้
ลองลองลอง จับจับ
โอ้เลย
เสียงต้นเร่งแห้งไว้ได้ป่ะนะ ตำรวจ จับได้ป่ะนะ ตับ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  ท่อสูตรนะครับ ตั้ม ปัง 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 ปังโอ้ ชิมล็อกจับขึ้นมา ชิมล็อก หมุนให้มันขยาย นั่น จับเลยปะ ไปคีม คีม มันจะมีอยู่สองชั้นนะครับ สองชั้นที่กรองเสียงแล้วก็ดักไอเสียไว้อยู่ ทะลวงโล่งเลย สองสัตว์ มีตะแกรงอยู่ปะ
หมดแล้วครับ
เพราะเขม่ามันโหดมากเลยนะครับ เราเจียไอดีไอเสียออก ย้อน
ส่ำนี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ
พอแล้ว เดี๋ยวแสบหูคนขับ สอดปะ
สอดครับผม
สอดตรงโป่งเลยเหรอ
ครับ
โอ้ วันติดแป๊บเลยไป อ๋อ เสียงวันฮ้อเลยไป มีคันเดียวในบ้าน ต้นแก่หยางตายมา <laughs> จับคอ โอเค เดี๋ยวไปฟังเสียงกันเลย ก็ทดสอบนะครับ การหลังทำเครื่องให้ใหม่นะครับ ใส่ท่อซิ่งให้สวยด้วยนะครับ ปลายเลสเลย ที่เป็นผ้าคลุมอยู่นี่ก็จะเป็นปั๊มนะครับ ฆ่าหญ้า รอบเครื่อง ต้มพักนี่ เมื่อกี้ก็ไปขึ้นภูมานะครับ โอ้ เสียงลั่นเลยนะครับ เสียงโหดดิ โอเค ผ่าน ติดใจเสียงนะ RT 104 นะครับ แรงๆ ผ่านไปแล้วนะครับ